โอเคครับสวัสดีครับ นี่ผมมาใส่มินิสปริงเกอร์นะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมเอาไว้ใช้นะ อันนี้คือคีมตัดลวดแล้วก็ อันนี้คือ หัวมินิสปริงเกอร์ ที่เอาเสียบกับท่อ พี อี นะครับ อันนี้เป็นแบบสามร้อยหกสิบองศาเนาะ ผมจะใส่แบบ ไอ้ให้มันให้มันหันหัวลงข้างล่างอย่างนี้นะ คือ ที่ไอ้ที่ผมจะใส่คือมันเป็นแบบนี้นะ ผมจะต่อท่อ ท่อเมน เป็น พี วี ซี แล้วก็ ทดมาเป็นสี่หุ่น แล้วก็ยิงออกไปเป็นท่อ พี อี เนาะสี่หุ่น ยาวไปนู่นเลย ก็คือทำแบบทำแบบลอยฟ้าแหละ จะไอ้สปริงเกอร์เก่าผม อยู่อีกแนวหนึ่งเนาะเป็นเป็นเส้นตรงนี้แหละ เส้นไม้ตรงนี้แหละ ตามเส้นไม้นี่แล้วก็ ทีนี้คือปัญหาคือข้างบนตรงเนี้ย ไอ้ฝั่งตรงนี้แหละ แถวตรงนี้แหละ มันไม่โดนน้ำมันน้ำมันขึ้นไม่ถึงคือแรงดันมันขึ้นมาขึ้นมานิดเดียว แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเปียกน้อยกว่าข้างล่าง ไอ้ข้างล่างนั้นมันจะแฉะไปเลย แต่ข้างบนเนี้ยเราจะเปิดข้างบนนี้เยอะก็ไม่ได้ เพราะว่า ไอ้ข้างบนนี้พอดีข้างข้างล่างเนี่ย มันแฉะ ด้านล่างนั้นเน่ากันเยอะเลย ฝั่งนู้นอะเน่ากันเพียบเลย คือน้ำมันไปขังหรือว่ามันไปแฉะอยู่ข้างล่าง เวลาเราปิดน้ำปุ๊บสปริงเกอร์ไอ้น้ำข้างบนเนี่ยมันจะ มันจะไหลจากที่สูงลงไปที่ต่ำเนาะ ไหลลงไปนู่น แล้วสปริงเกอร์ข้างล่างมันก็จะหมุนอยู่นั่นแหละ กว่าจะหมด มันก็เปียกกว่าข้างบน ผมก็เลยแก้ปัญหาคือรื้อทิ้งเลย แล้วก็ทำใหม่ แต่ใช้เป็นท่อ พี อี แทนแล้วกัน เพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันต้นม้วนหนึ่งมันก็ หกร้อยเก้าสิบบาท ได้อยู่ประมาณสองร้อยเมตรเนาะ ยังเหลืออะไรเนี่ยผมยังเหลืออยู่ ตรงนู้นอีก ทำได้ตั้งสามสี่แถว แต่ตอนนี้คือผมทำได้แค่นี้แหละ เพราะว่าที่ของผมมันมีแค่แค่นี้เนาะ ส่วนฝั่งนี้ผมก็เป็นระบบสปริงเกอร์แบบเก่าๆอยู่ เดี๋ยวอนาคตอาจจะใช้เป็น ในหัวนี้แทนเนาะ หัวเนี้ย เพราะว่ามันไม่สึก แล้วก็ราคาถูก แค่หัวละบาท เฉลี่ยแล้วหัวละบาท แต่อันเนี้ย สปริงเกอร์เนี่ยหัวละสิบบาท และอีกอย่างคือ อันเนี้ยใช้ได้ประมาณสองปี ลูกแก้วก็หมดละ เพราะไอเนี้ยมันเป็นเข็มเนาะ แล้วมันก็จะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยดีกว่า จะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ นี่นะ ก็ถอนออกมาเลยปุ๊บ และ ไอหัวตัวเนี้ย มันมีลูกปืนอยู่ข้างใน นี่นะ เนี่ย มันจะมีเข็มอยู่ข้างบนนี้ เนี่ยคือข้อเสียมันบางทีเนี่ย หัวมันสึกไปละ เพราะมันหมุนอยู่ตลอดเนี่ย ดูดิ ดำปิดเลย เนี่ยหัวมันสึก อะไรข้างในเนี่ยมันจะมีลูกปืนอยู่ เดี๋ยวผมเขย่าให้ดู อืมไม่ออก เนี่ยเอาเป็นว่ามันอยู่ข้างในนี้แหละ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ข้างในรูนี่แหละ ไอ้ลูกแก้วตัวนี้แหละมันจะสึกไปเรื่อยๆเวลาเราใช้เปิดสปริงเกอร์ทุกวันทุกวัน เนี่ยจะเสียตรงนี้แหละ และอีกอย่างคือ มันเปลืองน้ำ ดูรูมัน รูใหญ่ เปลืองน้ำ แล้วก็ ค่อนข้างจะใช้แรงดันเยอะครับแล้วเรา มันเป็นหนักที่ตรงเครื่องเพราะว่าปั๊มของผมมันไม่ใช่ปั๊มไฟฟ้าเนอะมันเป็นปั๊มน้ำมัน ยิ่งเราใช้นาน ต้นทุน ค่าน้ำมันเราก็เพิ่มขึ้นไปอีกเราต้องลดต้นทุนให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่า เราขายราคาถูกเนาะเราขายราคาแพงไม่ได้เพราะว่า บางทีบ้านนอกของเราชาวบ้านเขา เงินไม่เยอะด้วย เราขายราคายี่สิบบาทเนี่ยต่อถุงนึงก็เกือบครึ่งโล ขายจริงๆก็โลละหกสิบบาทเงี้ย แต่ต้องใช้ต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะ นี่ยังกลางๆอยู่เลยยังไม่โตเต็มที่ คือ ต้นใหญ่อะจริงๆมันสามสี่ต้นโลก็มีห้าต้นโลก็มี แต่บางคนเขาก็ต้องการต้นเล็กๆไม่ต้องการใหญ่มากนะแล้วแต่คนชอบผมก็เลยขายเป็นไซส์กลางๆไปเลยโลละหกสิบแบบ ทุกต้นทุกพัน นะโอเคเรากลับมาเข้าเรื่องเดิมดีกว่าเพราะเราทำสปริงเกอร์เนาะ สปริงเกอร์นี้ก็ เรียบร้อยละ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปนึงให้ดูนะว่าเวลาเปิดน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงอันนี้ผมก็ เห็นไหม อ่า ใส่ไปทุกหัวละ ยาวไปนู่น โอเค เดี๋ยวผม ไปเปิดปั๊มก่อนแล้วผมจะถ่ายคลิปให้ดูให้อีกอันหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเคครับ